สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review วันนี้จะพาไปเปลี่ยนสีผมตามใจหม่อมแม่ของขอขอกันค่ะ ไปดูกันสิว่าสีอะไรเนาะ ผมของขอขอนี่ไม่ไหวแล้วนะคะ ทั้งซีดทั้งอะไรดูโคนสิยาวไปไหนอะเพื่อนคือยาวมากก็เลยไปทำสีผมจ้าอ่ะเริ่มด้วยการทำไฮไลท์ทั้งหัวไปเลยจ้ะแม่ ก็คือใส่หมวกลงไปนะคะ แล้วก็ควักผมออกมา ควักไปควักมา เอ๊ะ อันนี้เหมือนนกตะกุมเหมือนกันนะดูไปดูมาเอาไม่ใช่ อันนี้ขอขอเองทุกคนจำเราได้ไหมเพื่อนอ่ะเสร็จแล้วจ้าควักผมออกมาเป็นช่อๆเสร็จแล้วทั่วหัวเลยนะจ๊ะหลังจากนั้นก็ลงมือประดิบประดอยจ้าด้วยการทาน้ำยากัดลงไปให้ทั่วเลยนะคะ ตรงที่ควักออกมานะคะ ทาทาไปค่ะกัดสีไปเลยจ้า เราก็นั่งกังวลเอ๊ะมันจะออกมาเป็นอย่างไรอ๋อน่าจะสวยอยู่นะเขาก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทั่วทั้งหัวเลยนะคะ จุกจักจุกจักจุกจักขอขอก็เพิ่งเห็นว่าสีผมขอขอมันอ่อนเนาะสีเก่าเนี่ยคืออ่อนมากอ่อนที่สุดในโลกแล้วนะจ๊ะเอาไปสระเลยจ้าหลังจากดองไว้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะใช้เวลาเร็วมาก หลังจากนั้นก็มาไดร์ค่ะฟูฟูฟูและสีที่เลือกค่ะ ครั้งนี้ครั้งแรกน้ำตาลเทาแอช งง สีอะไรก็ไม่รู้แต่ทำทำไปก่อนอันเริ่มลงจากโคนก่อนเลยเพื่อนอันลงลงไปจ้าขอขอก็ก้มหน้าก้มตานะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ดูน้องแมวค่ะ ร้านนี้มีแมวนะคะ ร้านอเงินค่ะอะทำไปจ้าลงโคนทั่วแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ลงถึงปลายเลยค่ะ ช่างเขาก็มือเบามากเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงไอ้แปรงที่เขาใช้ ไม่รู้ซื้อที่ไหนเนาะเมากันโอ้ยของดีนิ่มๆนะคะ เสร็จแล้วจ้า หลังจากนั้นก็พักไว้นะคะ แล้วก็มาล้างผมไดร์ผมต่อไปเลยจ้า เราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมาเนาะว่ามันจะออกมาเป็นสีอย่างไร ก็เราก็เชื่อใจแม่ให้แม่เลือก เอ้ย ตอนนี้ก็น่ากังวลนะคะ พอมาถึงตอนนี้ โอ้ อุ้ยก็สวยอยู่นี่นาโอ้ยชูสองนิ้วภูมิใจแม่ก็นั่งภูมิใจกว่าเราอีก นึกว่าทำผมตัวเองอ่ะเนาะ เออสะบัดผิวไหวนะคะ คุณแม่ภูมิใจแบบสุดนะคะ ผมเป็นประกายเงางามเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครอยากทำมาที่ร้านอเงินได้เลยนะคะทำเสร็จแล้วก็ไปเดินเฉิดฉายนิดนึงโชว์ผมสวย จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของขอขอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ